ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินยามมื้อคืนนะครับ กับการหาไต้เขียดน้อยนะครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆอีกครั้งนึงครับ หาหายไปหลายมือที่บ่ได้ลงคลิปนะครับผม วันนี้มาไต้เขียดน้อย จะให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ เขียดตัวน้อยนะครับ เอาไปออม นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งกันไปเรื่อยนะครับ ว่าการหาอยู่หากินมื้อนี้ จะมันปานใดครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ เขียดตัวน้อยๆนะครับ ไปออม นี่ ค่อยลุ้นไปเรื่อยครับ เขียดตัวหนึ่งนะครับ ทันปะ อาจจะบ่ทันละ ที่นี่เป็นเขียดโม่นะครับ แต่ครูบ่ทัน ตัวนี้น้อยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ได้ตัวนึงนะครับผม ตัวน้อยๆนะครับ เติมกันไปเรื่อยๆครับ จุดนี้ก็มีครับ สองสามตัว จับไปทีละตัวนะครับ ใส่ขวดน้ำไว้ ตัวน้อยๆนะครับ บางเทื่อก็เรียกว่าคน คุบน้ำบ่ทัน คนลุ่นไปเรื่อยอยู่ครับตัวนึงครับ ผมจะเอาขวดพลาสติกมานะครับขวดน้ำ มาใส่นะครับ เป็นกันได้นะ หลายตัวแล้วนะครับ ตัวนึงครับ หลุดมือครับ ตัวนึงครับผม ใส่ไปในขวดน้ำนะครับ ตัวน้อยๆนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับจึงมีตัวใหญ่ๆไปไต่อึ่งนะครับบางเที่ยก็ได้เก็บเขียดน้อยน้ำ หน้าฝนนี่จะหลายนะครับ วันนี้ผมก็มาทดสอบลองเบิ่ง นะครับ ตัวน้อยก็เอานะครับผม เราจะเติมกันไปเลย หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ตามสไตล์ของคนบ้านป่า หาอย่างใดพอได้อยู่ได้กินนะครับ ลุ้นไปเลยครับผม จะลองโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ย ผมมันจะเหลือบนะครับ ใส่ขวดครับ ตัวนึง ตัวนี้หน่อยนะ พอได้เติมกันไปเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งตัวครับผม เขียดน้อยนะครับการหาอยู่หากิน หาไตเขียดน้อยนะครับเมื่อนี้ นี่ พอได้เติมกันไปเรื่อยครับ ตัวหนึ่งครับมองละตัวสองตัวนะครับ ไม่ได้เติมกันครับ ตัวหนึ่งครับ เปลี่ยนมาพีแล้วครับ ได้อยู่ครับ มีอีกสองตัวครับ ท่านบ่ โอ้ท่านจักตัว เส้นนี้ก่อนครับ สองตัวนะครับ ท่านทั้งสองตัวอยู่ครับ ตัวนี้ทรงใหญ่อยู่นะครับ นำมือก่อนเพื่อจะได้ ท่านบ่ท่านนะครับ ถือเขียดโม่ครับ โอ้เขียดโม่ บ่ท่านอีกแล้วครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ทรงใหญ่นะครับ ทรงใหญ่อยู่ ตัวหนึ่งครับเติมกัน สองตัวนะครับ ตัวนี้หน่อย ใส่ขวดไปครับ ตัวนึง ตัวนี้หน่อยนะครับ เอาไปอ้อม หรือไปหมกกระแซบนะครับเขียดน้อย ตัวนี้หน่อยนะครับอีกแล้ว ตัวหนึ่งครับ ตัวน้อยๆนะครับ พอได้เติมกันไปเรื่อยครับ ตัวนะครับ เนี่ย เขียดน้อยนะครับผม ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งครับ เต็นไปแล้วครับ น้อยๆนะครับ เห็นแป๊บๆไปอีกตัวหนึงเมื่อกี้นี่ครับแถวนี้แหละ ยางน้ำกันครับ ไปละบ่เห็นแล้วครับ หนึ่งตัวครับ ตัวหนึ่งครับผม เขียดน้อยครับผม หอมก็แซ่บหมกก็แซ่บนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ถือว่าการหาอยู่หากินนะครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมเขามาเบิ่งนำกันนะครับ กับการหาอยู่หากินมื้อนี้ หาจับเขียดน้อยนะครับแถวๆบ้านผมเอง แบบนี้ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับพออยู่พอกินอยู่ พอได้หมกยามมื้อเช้านะครับหรือว่าจะไปแกงอ่อม ใส่ผักขาดก็แซ่บนะครับใส่ใบผักอีเลิศ นะครับใส่ผักใส่หญ้าตามท้องถิ่น นะครับหรือว่าจะเป็นหมกกระแซบนะครับนี่คือเขียดน้อยนะครับ วิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ตามสไตล์ของ ESAN BANPA STOry นะครับนำพาพี่น้องมื้อนี้มา หาอยู่หากินนะครับหาจับเขียดน้อย หลายคนอาจจะไม่เคยสัมผัสชีวิตแบบนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าป้าด มีอยู่บ่เขียดจังซี่ว่าซั่นคือตัวน้อยกินได้อยู่บ่ซั่น กินได้ครับแล้วก็แซ่บพร้อม ว่าจะเอาไปไปหมกนะครับหรือว่าจะไป แกงอ่อมนะครับก็แซ่บนะครับเขียดน้อย นี่ ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะบ่หลายปานใดแต่ก็ ถือว่าแล้วคาบนึงนะครับเอาไปเฮ็ดแนวอยู่ได้กินได้ ประหยัดไปอีกคาบนึงนะครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องหา นะครับหาอยู่แต่ว่าบ่ต้องซื้อนะครับ <laughs> ก็คือหาเอาตาม นะครับ ให้ตามหน้า ตามพื้นที่ที่อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินก็ถือว่า เป็นการช่วย ประหยัดรายจ่ายไปได้อีกทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายอีกครั้งหนึ่งครับทุกการติดตามรับชมรับฟังรายการ เบื้องแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันในคลิปหน้าครับมาลุ้นกันว่าคลิปต่อไป จะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังสำหรับคลิปนี้สุขสมัยดีกับสุขผู้สุขคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ